สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีวิธีการมาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะครับ ในสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่านของ Gmail นะครับ เป็นที่เป็นเวอร์ชันล่าสุดมาฝากกันนะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็ให้เราทำการเข้าไปยังที่หน้า google dot com กันเลยครับ เมื่อเราเข้ามาที่ google dot com กันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราเข้าไปยัง Google Account นะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือของเรานะครับ ตามที่ลูกศรได้ชี้ไว้นะครับ เมื่อคลิกตรง Google Account แล้วนะครับ ก็จะมี drop down ลงมานะครับ แล้วก็ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังตัวของ Manage Your Google Account กันนะครับ เมื่อเราเลือกมาแล้วนะครับ ก็จะมาอยู่ในหน้าของ Google Account นะครับ ก็ในส่วนแรกก็จะอยู่ในเมนูของ Home กันนะครับ แล้วขั้นตอนถัดไปเราก็ไปเลือกที่เมนูตรง Personal Info กันเลยนะครับ เมื่อเราคลิกเลือก Personal Info กันแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับ แล้วขั้นตอนถัดไปก็ให้เรามองหาในส่วนที่เป็นรายละเอียดของ Password กันนะครับ เมื่อเราเห็นในส่วนของเมนู Password กันแล้ว ก็ให้เราทำการคลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาที่ในส่วนของ Password กันแล้วนะครับ อันดับแรกก็ให้เราใส่ในส่วนของรหัสเข้า Gmail ที่เป็นรหัสเดิมก่อนนะครับ เมื่อเราใส่รหัสผ่านอันเดิมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในส่วนขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการคลิก Next กันไปได้เลยครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ในหน้านี้นะครับ ก็จะให้เราใส่รหัสผ่านอันใหม่นะครับ โดยจะมีอยู่สองส่วนนะครับ ส่วนแรกกับส่วนที่สองจะต้องเหมือนกันนะครับ เมื่อใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปยังปุ่ม Change Password กันนะครับ เมื่อคลิกมา Change Password กันแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาอยู่ในหน้าของ Personal Info กันนะครับ ในหน้านี้ตัวของ Google จะ pop up ขึ้นมานะครับ ว่าจะให้เราเซฟหรือไม่นะครับ แต่ในส่วนนี้ก็ถ้าเป็นเครื่องของตัวเองก็แนะนำให้เซฟกันไปเลยดีกว่าครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะไปตรวจสอบกันที่ Gmail กันนะครับ ก็ในส่วนของ Gmail นะครับ ก็จะมีอีเมลเข้ามานะครับ เกี่ยวกับการเปลี่ยน password กันนะครับ ก็ให้เราคลิกเข้าไปดูกันนะครับ เมื่อเราคลิกอีเมลมาแล้วนะครับ ก็ในอีเมลนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการเปลี่ยนรหัส password ของเรานะครับ ก็แสดงว่าเราเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราสามารถใช้รหัสผ่านที่เป็นอันใหม่ได้เลยครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีและขอบคุณทุกท่านนะครับ